ชีวิตหลังสอบกลางภาคของฉัน หลังจากสอบเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปหาที่พักผ่อนฮีลใจ ไปเที่ยวกัน เริ่มต้นจากการไปสนามบินก่อนเลย เนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งที่สองของเราเลย เครื่องขึ้นแล้วกะจะดูวิวสักหน่อย แต่
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ คุณแม่เหลือได้โชว์เหลือได้โชว์
โอเค ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้เราถึงกรุงเทพมหานครแล้ว วู้ แล้วเราก็มานั่งรอต่อเครื่องไปจังหวัดไหนนะ ลองทายดูสิ แน่นอนว่าสถานที่ฮิวใจของเราจะต้องหนีไม่พ้นจังหวัดชายเมียเอ้ยเชียงใหม่ แล้วก็แวะกินข้าวซอยสักหน่อย หลังจากเลาะชมเมืองเสร็จ ก็เดินทางไปยังที่พัก แล้วก็หลับปุ๋ยเลย ตื่นมาก็เจอน้องแมวลายวัวมาขโมยอาหารแต่เช้าเลย แล้วมาเติมภูเขาที่ดอยหลวงเชียงดาว ชีวิตนักศึกษาจะมีอะไรดีไปกว่าการเที่ยวล่ะ จริงไหม